วันนี้วันที่สองครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาที่ Hobbiton นะครับผมสถานที่ที่ถ่ายหนังเรื่อง Hobbit กับ The Lord of the Ring นะครับในหมู่บ้าน The Shire นั่นเองนะครับ นี่ดูแต่ละคนนี่
มาตามาตา
กำลังจะไปเมืองมาตามาต้ากันนะครับ เพราะว่าเราได้ตั๋วนะครับ ตอนรอบ บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับ ตอนตอนนี้นี่กี่โมงแล้วอ่ะเพิ่งประมาณยังไม่เที่ยงเลยนะครับ เรายังมีเวลาเป็นชั่วโมงเลยครับ หลังจากวันนี้นะฮะผมจะลองพยายามจอง ถ้ำหนอนเรืองแสงดูนะครับ ว่าเราจะไปทันไหมรู้สึกรอบสุดท้ายจะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ว่า <laughs> ออกไปก็มาเสียใจมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแล้วมันจะเต็มหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดฮะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อเพราะว่าคลิปนี้มันออกวันที่หนึ่งใช่ไหมขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอให้ปีนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีแต่ความสุขนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าวันนี้ไปครับ
I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road to a brand new place, and I'll get there with a smile on my face, yeah, so lift me up.
เอาครับเราก็เปลี่ยนแผนกันนะครับ ไม่ได้ไปที่เมืองมาตามาต้าแล้วนะครับพอดีระหว่างทางเห็นที่บินโดรนเล่นเลยไปนั่งบินโดรนเล่นมานะครับเพิ่งจะได้บินครั้งแรกอะ <laughs> มันหาที่บินยากมากเลยนะครับนิวซีแลนด์นะฮะเพราะกฎเขาเข้มมากเลยนะครับ ตอนนี้ฮะ
แกะโดนสูงมากเลยอะ
เราก็ทำการกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรารอรถนะฮะแล้วก็จะไปที่ หมู่บ้านชายของเรานั่นเองนะครับผม นะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้
บ้านที่มีแต่ผู้ชาย
ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราก็จะไปที่ ถ้ำนะครับเรืองแสงนะซึ่งถ่ายไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปถ่ายหน้าถ้ำให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ เออนอนเรืองแสงไงนั่นแหละอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคไปละเจอกัน
You put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd. And keep it going every day, every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a worry for me. I tell you,
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Hobbiton แล้วนะครับผมก็เป็นฉากที่ใช้ถ่ายทำทั้งเรื่อง The Lord of the Ring แล้วก็เรื่อง The Hobbit นั่นเองนะครับ นี่นะฮะเออก็มีการใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันมันเป็นง่ายมากเลยนะฮะในการทำ Hobbit ของเขานะครับในหนังนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า Hobbit เนี่ยจริงๆอ่ะตัวมันควรจะเล็กกว่าคนปกติใช่ไหมแต่บ้านมันจะมีหลายไซส์มากเลยครับทั้งแบบไซส์ปกติแล้วก็ไซส์เล็กนะครับผมเพื่อที่จะให้ทั้งคนปกติอย่างเรา แล้วก็คนที่ควรจะเล่นเป็น Hobbit เนี่ยไปยืนนะฮะเพื่อเทียบสเกลกับตัวบ้านเพื่อให้รู้สึกว่า เออ มันเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านหลังเล็กๆนั่นเองนะครับผม <laughs> ถือว่าเดินอีกแล้วนะครับ <laughs> รอบนี้เหนื่อยมากพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆ บ้านของโฟโดเหรอ อยู่นู่นครับ อยู่ข้างบนนู่น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันครับ
Clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd. And keep it going every day, every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a word from me. I tell you, this is what it's like to be free. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my song. Yeah, I'm having a good time, keeping it going. Come on and clap your hands and won't you sing along? And now let's take it up high, high, high. Give our dreams their wings to
เอาครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Green Dragon นะครับผมใน Hobbiton นะครับ ก็มาเอา ginger beer ฟรีนะครับ เป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ แต่มันมีแบบแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะ เขาจะให้คนละแก้วฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ซื้อเพิ่มได้นะครับผม อืมก็ถือว่ารสชาติโอเคเลยกับบรรยากาศที่ดีมากนะฮะ ดูนู่นครับอู้โอเค เดี๋ยวเราเสร็จจากที่นี่ครับ เราจะเดินทางกันไปที่ไวโคโมกันต่อนะครับผม ไปละ ไปดูถ้ำเรืองแสงดีกว่า บ๊ายบาย
Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way, because everything is possible. Shout and say, hey, hey, I gotta go, I gotta go and on and keep on pushing up and I march and move along, and good things all around now that I can see. And they said it wouldn't happen to me. Yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, you put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud.
ตรงนี้อาจจะสั่นหน่อยนึงนะครับ พอดีตอนนี้เนี่ยผมมาถึง Waitomo Glowworm Cave แล้วนะครับผมก็เป็นเอ่อถ้ำที่จะมีหนอนชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันจะเรืองแสงนะครับตอนกลางคืนนะฮะแต่เสียดายนะครับผมเลือกแบบนั่งเรือนะครับ ซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายรูปผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะฮะผมก็เลยไม่ได้เอา Osmo ลงมานะครับ มันก็เลยจะสั่นนิดนึงนะเนี่ยถือมือนะครับผม iPhone เจ็ด Plus นะมันก็จะสั่นประมาณเนี้ยนะฮะนี่รีวิวมือถือในตัวไปเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวพอจบจากที่นี่แล้วนะครับ ผมก็จะ เอ่อกลับไปที่แฮมิลตันนะครับ กลับไปนอนพักที่โรงแรมนะฮะ แต่คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ เมื่อคืนครับ ตัดต่อเสร็จตีหนึ่ง อัพโหลดเสร็จตีสี่นะฮะ เน็ตโคตรดีเลยครับ เกือบจะยอมแพ้แล้วนะฮะ แต่ก็ยังสู้ต่อครับ อัพโหลดจนเสร็จจนได้นะฮะ ยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวหวังว่า <laughs> คืนนี้จะได้นอนเร็วนะฮะ แต่ไม่ได้สิ เพราะคืนนี้ก็ต้องมีเขาน์ดาวน์ใช่ไหม ขอสละสิทธิ์แล้วกัน ไม่เขาน์ดาวน์คนหนึ่งนะครับ อ่ะ ไปดีกว่า ไปดูวิวกันครับว่าแถวนี้เป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดไม่มีวิวของหนอนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเขาคงไม่ให้ถ่ายจริงๆแหละ อืม โอเค ไป
That I can see, and they said it wouldn't happen to me. Yeah, yeah. So take your hands, throw 'em up, yeah, put 'em up high, clap it up and dance it out until you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd, and keep it going every day, every day till the night.
เอาครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องของเราอีกครั้งนะครับ มุมเดิมอีกครั้งนะ ตอนนี้แทบจะไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนมากเลยนะฮะ แต่เดี๋ยวยังมีคลิปจะต้องตัดต่ออีกนะครับผม แล้วก็อัพโหลด หวังว่าคืนนี้ฮะ อินเทอร์เน็ตจะอัพให้ผมได้เร็ว แล้วก็จะได้นอนเร็วๆนะครับผม อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เหนื่อย เพราะว่านอนไม่พอเมื่อคืนนะฮะ แต่หวังว่าพรุ่งนี้จะแฮปปี้กว่าเดิมนะครับ ก็ไปที่ทะเลสาบกันนะครับพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่จูนอินมากๆนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ฝากกันได้นะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายครับ
Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke up today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I.